สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องปรุงต่างๆ ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนของชั้นม.1 นะคะคำว่าเครื่องปรุงในภาษาอังกฤษก็คือ ingredients ingredients มาดูกันเลยค่ะ Chilies chilies พริก Coconut milk coconut milk กะทิ Pepper pepper พริกไทย Beans beans ถั่ว Carrot carrot หอมแดง Potatoes potatoes มันฝรั่ง Prawns prawns กุ้ง Basil basil โหระพา Salt salt เกลือ Lime lime มะนาว Lemongrass lemongrass ตะไคร้ Chicken chicken เนื้อไก่ Butter butter เนย Garlic garlic กระเทียม Cucumbers cucumbers แตงกวา Coriander coriander ผักชีฝรั่ง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอยู่บ้านก็เรียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ